เรียบร้อยแล้วค่ะ
รองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางครับบอกว่าหลังจาก เด็กแย้มแล้วก็นางสาวอรัญญาวัน
It's okay Frau Schmidt อ่าซูเปอร์ยกหัวแม่มือให้แล้วค่ะ
Schön, sehr schön bunt.
Ja เท่าไหร่คะ Pan so wie die, aber sehr sauer.
Bäh. Bäh.
Aber gut für Zucker, Oma. Ein bisschen nach und nach, er ist sauer.
Oh, sauer. Bäh. Nee.
เฟียงทิ้งทันทีเปรี้ยวจัด
Bäh. Nein, das ist nicht meins. Jetzt gucke ich mir mal noch die.
เดี๋ยวจะพาแม่ย่าไปตัดผมค่ะ
Beide, ja, ja. Ja, ja. Das sieht aber schön aus.
Ja, das sieht so richtig schick aus, ne?
Sieht ganz schick aus.
Mhm.
Mhm.
Ne, der hat irgendwie ein bisschen Wasser abgekriegt.
Schön. Ja, weil so vorher gibt auch so Wasser. Oh, mein schön neues Stuhl.
Sieht sehr schön aus.
Mhm.
Aber die kann man so machen, Papa.
Sieht schön aus, aber, aber, aber,
Ja, schön.
aber, aber,
Komm, Oma. Lass so. Mein Mann, er macht so schöne Sachen und dann machen wir auch schöne Sachen, ja?
aber.
Da oben? Oh, sieht so wie neu.
Ja, sieht aus.
Mhm.
Ne, muss man erstmal trocknen lassen, alles schön.
Ja, und dann gucken wir.
Ich denke mal, das Resultat sieht auf jeden Fall besser aus, wie das vorher ne?
Ja klar, vorher ist Farbe ab und alles ab.
Ich drehe den mal rum, dann tue ich vorne noch hier diese ganzen. Ich tue das einfach mitstreichen.
Mhm. ทาสีจะจนกลายเป็นของใหม่ไปแล้วค่ะ โต๊ะนี้วรุตาซื้อมาจากจตุจักรนานมากๆแล้วค่ะ ประมาณ อืม ประมาณสามสิบปีได้แล้วค่ะ เป็นไม้ที่เขาแกะสลักด้วยไม้ล้วนๆ ตัวนี้ซื้อมาเมื่อประมาณสามสิบปีก็ราคาจะอยู่ที่ประมาณ สามพันห้าร้อย บาทค่ะ คราวนี้ได้เหมือนของใหม่ไปเลยค่ะ ส่วนกระจกตัวนี้ก็เป็นกระจกไม้ที่ซื้อมา ไม่ได้ซื้อมาคู่กัน แต่ซื้อมาแยกกันค่ะ โต๊ะไม้นี่ซื้อมาจากจตุจักร ส่วนกระจกนี้ซื้อมาจากเทศกาลบ้านและสวน ส่วนกระจกตัวนี้นะคะ จะเป็นกระจกที่เขาเอาไม้มาทางทางแท่งนะคะ แล้วก็มาแกะเป็นรูปกุหลาบ คือใช้ไปเลยค่ะ ร้อยปี สองร้อยปี สามร้อยปี เขาก็ยังคงอยู่คู่กับเราค่ะ ราคาตอนนั้นที่ซื้อไปก็ราคาประมาณอยู่ที่ประมาณ สามพัน สี่พัน เหมือนกันค่ะพาแม่ย่ามาตัดผมวันนี้ เพราะว่าตอนนี้ผมเธอมันแยงลูกตา แล้วก็ตรงหูนี่ก็เริ่มยาว เรียบร้อย สภาพแม่ย่าพร้อมที่จะตัดผมละ ร้านนี้ก็จะเป็นร้านที่วรุตามาทำประจำเลยนะคะ เริ่มเลย
ช่วยล็อกสมดุลความชุ่มชื้น ผิวดูอิ่มน้ำฉ่ำเด้งนานหนึ่งร้อยชั่วโมง
แม่ย่าเริ่มสวยแล้วค่ะ
ห้าสิบเก้าที่ผ่านมา
บอกว่าฉันเริ่มสวยแล้วค่ะ
ก็วิ่งหนีต่อ สุดท้ายคนร้ายกระโดด
บอกว่าซุปเปอร์ดีมากๆเลยว่าอย่างนั้น แม่ย่าบอกว่าทำงานแบบเรียบร้อยมาก เธอพอใจมากเลยค่ะ
ศาสนามูลนิธิหลวงพ่อวัดแท่น
เรียบร้อยแล้วค่ะ
ครับรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางครับบอกว่าหลังจากเด็กแย้มแล้วก็นางสาวอรัญญาวัน
It's okay Frau Schmidt อ่าซูเปอร์ยกหัวแม่มือให้แล้วค่ะ
Schön, sehr schön kurz.
เฮียเท่าไหร่คะ มากินไอติมกันค่ะ ร้อนนักเมื่อกี้ไปเข้าร้านสะดวกซื้อ อืม นี่ของวารุตาเหมือนเดิมของแม่ย่าก็ช็อกโกแลตใส่เม็ดอัลมอนด์เหมือนเดิมค่ะ เธอบอกว่าทำไมเธอไม่ชอบช็อกโกแลตโหรออะไรอย่างเงี้ย
Gut.
อืม
Mm.
ได้ของชอบ วันนี้ก็เป็นวันของเธออีกวันหนึ่งค่ะ
Fein.
ตัดผมสวย ได้กินไอติม เดี๋ยวจะพาไปกินผัดไทยอีก ย่าบอกว่าดื่มด่ำกับไอศกรีมท่ามกลางอากาศร้อนแบบนี้ เลกาเลกา ตัดผมสวยนะเนี่ยวันนี้เนี่ยหน้าเด็กเด็กเหมือนเหลือแค่ยี่สิบ แอบหนีมาเที่ยวกันสองคน แม่ย่ากับลูกสะใภ้ อือหือ รายการเนาะ
Mm.
อืม
Da ist viel Schokolade drauf.
ยะอ๋อแกบอกว่าช็อกโกแลตนี่หนามากเลย อร่อยมาก อืม อืม เดี๋ยวพาไปกินผัดไทยต่อ วันนี้เป็นวันของแม่ย่าอีกหนึ่งวันค่ะ อ่ะ กินเสร็จแล้วไป ไปกินผัดไทยกัน
Vielen Dank.
อย่าเสียแกนนะแกบอกว่าขอบคุณ
Das war was ganz, ganz
มากนะคะ ขอบคุณมากนะคะ
fein.
แวะมาร้านนี้เหมือนเดิมมาสั่งผัดไทยกับผัดกะเพราให้สามีค่ะ ย่านั่งรอในรถค่ะ แล้วค่ะกลับบ้านจ้ะไปแม่ย่า Lecker lecker Oma เนอะ
Ja.
อืม ขนุน Lecker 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 เงาะ แม่ย่าเธอก็ชอบเงาะค่ะ ผลไม้ทุกอย่างในเมืองไทยแทบจะชอบทุกอย่างยกเว้นทุเรียน อืม <laughs> ฝนตกล้างรถ ทอดไข่อีกแล้ว กินคู่กับผักกาดดอง หนูเป็นอะไร ฮะ จะเข้ารีบเข้าเร็วๆ แมงวันเข้าตามหนูมาแล้วเห็นไหมน่ะ ฮะ หนูอะไรหนู แมงวันมาตามหนูแล้วน่ะ หืม Kaputt oder
Nee, es ist nur, ist nur warm.
Nur warm?
Nur warm. Mhm.
เราจะทอด อะไรนะ อ่า ไอ้กระดูกหมู แม่ย่าแผนกทอด นี่กระดูกหมูของแม่ย่าทอดกินคู่กับผักดองวันนี้ค่ะ นี่คือชุดของเธอ ป้องกันยุงอย่างดี ทากันยุงสเปรย์ทั้งตัวใส่เสื้อแขนยาวกางเกงขายาว คราวนี้ยุงไม่มีโอกาสแล้วค่ะ แม่ครัวคนเก่ง